โอ้โหต่อเนื่องนะครับผมคูณ3ไปที่ 1,260 บาทนะครับผมโอ้โห ได้รางวัลก้อนโตไปครับผม เรามาลุ้นนะอีก13 free game เราจะได้กี่บาทนะครับผมเราได้ไปที่ 2,000
Lock it in just like that.
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาพบกันกับช่องสกายโพนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นเกมใหม่นะครับผมของค่าย PG นะครับเหมือนกับว่าเกมนี้เขาจะเคยมาแล้วนะครับผมแต่ว่าโดนแบนไปนะครับผมเราก็เลยไม่ได้เล่นเลยนะครับผมเหมือนนานแล้วนะครับเกมนี้นะวันนี้เรามีทุนมาที่ 5,000 บาทนะครับผม ผมจะ bet ที่30 บาท40 บาทก่อนละกันนะครับผมแต่เราไปดูนะว่าเราจะแตกเท่าไหร่นะกับเกม Monkey King นะครับผม เนี่ยดอกแรกครับผม โอ้โห เหมือนจะเกลือนะฮะ โอ้โหเกมมาใหม่มันต้องแจกสิครับอันนี้มันอะไรกันครับเนี่ย สงสัยต้องลด bet ก่อนนะครับผมเปิดเทอร์โบไปฮะนะดอกนี้คิวมาครับผม เรามีทุนมาที่ 5,000 บาทนะครับแต่เราจะได้เท่าไหร่ไปดูกันนะครับผมเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้สวยนะครับผมน้ำเต้า ดอกนี้มาอีก19 บาทนะครับ รวมรางวัลนะได้มาที่252 บาทนะครับผม เนี่ย หากชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเนี่ย โหมา อยู่นะ มาอยู่ครับผมมาที่7 บาทนะครับผมมาแบบตะกะจี้ฮะเงินรางวัลเขา โอ้โหเคดอกนี้ครับผมมาที่135 บาทนะ free spin จะลงไหมครับเรามาลุ้นกันนะครับผม free game นะ scatter นะครับผมนี่ฮะไม่ลงครับผมตาม step ครับผมทำให้ลุ้นนะฮะ นี่ฮะโอ้โห พุกกันนะพุกกันเหลืออะไรฮะกระบองหรือเปล่าเมื่อกี้ มาอีกแล้วครับผมน่าจะเป็นกระบองของ Monkey King นะครับผม โอ้โหคนมาที่450นะโอ้โหมาต่อเนื่องไหมครับผมไม่ต่อเนื่องนะครับ ได้มาที่454 บาทนะครับผมของเมื่อกี้นี้ เฮ้ย เฮ้ยอย่าหายดิเฮ้ย ไม่หายนานนะครับ เนี่ย เกมใหม่ต้องไม่หายนานนะครับผมเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ไปที่เท่าไหร่นะครับผม ผมลืมบอกนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บเดิมนะครับผมเว็บ 4U f a b e t นะครับ ดอกเนี้ย มาอีกสักดอกนะ ไอมาครับผมอีกสักดอกนะ โอ้โหไม่มานะครับผมได้ไปที่277 บาทนะครับผม เราเอาทุนมาที่ 5,000 นะเรามารอลุ้นกันนะครับผมว่าเราจะเกลือไหมฮะ โอ้โห โอ้โหหายฮะโอ้โหมาฮะมาไหมฮะโอ้โหมาเต็มแถวที่210 บาทนะครับผมโอ้โหน้ำเต้ามาต่อที่60 บาทนะครับ กาน้ำมากาน้ำ ใช่กาน้ำน่าจะเป็นกาน้ำนะครับผมได้มาที่292 บาทนะครับผม เนี่ยโห ยังไงครับผม10มายังไงต่อฮะ อะไรมาครับผม ไม่มีอะไรมาเลยนะครับเนี่ยคิวมาครับผม เคมาต่อที่45 บาทนะครับ โหแล้วก็เงียบหายไปฮะเช่นเคยครับผม โหเป็น30 บาทนะโอ้โห เดี๋ยวต้องลองขึ้น bet ดูแล้วนะฮะผมนี่ฮะผมมันเริ่มให้มาแล้วนะครับต้องขึ้น bet จริงๆหรือเปล่าครับผมเนี่ยฮะเนี่ยฮะผม โอ้โห เอายังไงดีครับผมจะเพิ่ม bet ดีไหมฮะ เอาต่อไปก่อนแล้วกันนะผมที่30 บาทนี่นะ เราดูเชิงมันไปก่อนครับผม มันจะให้เราจริงไหมไม่ใช่ว่าเพิ่ม bet แล้วหายนะเนี่ย โอ้โหได้มาที่78 บาทนะครับผม ขอแบบสวยๆนะขอแบบสวยๆนะครับผม โอ้โห scatter นะไม่ยอมลงให้เลยนะครับ เหมือนจะหายนะเหมือนจะเกลือนะครับผมไม่มีน้ำตาลผสมนะ ไม่มีชูรสรสดีเลยนะครับผมนี่โอ้โห เฮ้ย มาที่10นะครับผม แต่ไม่ต่อเนื่องนะโอ้โห รู้สึกว่าจะหายไปไหนไม่รู้นะครับผมนี่ฮะอะไรมา10มาอะไรลงต่อฮะไม่มีนะครับผม bet ที่30 บาทเฮ้ย scatter ลงนะครับผมโอ้โห ได้มาที่8หมุนฟรีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะ8หมุนฟรี bet 30เราจะได้อะไรครับผม เนี่ยโอ้โหมากระบองนะผมกระบองมาแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะฮะมาอีกอันนึงครับผมได้เจมาที่4 บาทนะครับผมโอ้โห bet 30ได้4 บาทโอ้โหไม่แน่คูณ2นะผมไปที่360แล้วนะครับผม โอ้โห364 บาทแล้วมาอีกดอกนะครับผมมาไหมมาที่ A คูณ3นะ36 บาทนะต่อเนื่องไหมครับผม ไม่ต่อเนื่องนะครับ โอ้โห ต่อเนื่องนะไม่ต่อเนื่องนะผม3สุดท้ายฮะ มาที่คูณ4แล้ว90 บาทนะครับผม โอ้โหตัวคูณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับโอ้โหดอกนี้มาที่37 บาทนะครับผม โอ้โห ไปครับผมแตกนะโอ้โหคิวมาที่คูณ6ครับผม135 บาทนะครับผมเนี่ยโอ้โหคูณ7ไปนะ210 บาทนะครับผม โอ้โห เหมือนว่าเราต้องเพิ่ม bet แล้วนะครับเนี่ยโอ้โหมาที่คูณ8นะครับผม36 บาทนะครับ ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องครับผมโอ้โหได้มาที่909 บาทนะครับผมกับ free spin 8 ครั้งนะฮะ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับผม เราก็ได้ทุนเราคืนกลับมาแล้วแถมกำไรมาอีก300 กว่าบาทนะครับ ไปกันต่อฮะ ยาวๆฮะ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะหายแบบไม่หายมาที่4 บาทนะครับผมมาแบบจักรจี้นะฮะ สงสัยแล้วต้องเพิ่ม bet มั้งแล้วครับเนี่ยโอ้โห เราขาดทุนไปอีกรอบนึงแล้วนะครับผมนี่ฮะมาดอกนี้12 บาทนะครับผมมาอีกแล้ว จักรจี้เหลือเกินนะครับผมโอ้โห น้ำเต้าฮะโอ้โหน้ำเต้า อะไรมาต่อฮะโอ้โหไม่มีนะครับผม มาดอกนี้น้ำเต้ากับเคนะครับผมได้ไปที่165 บาทนะครับ โอ้โหเกมอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยน้ำเต้ามาผมแต่ก็ไม่ให้นะเขาไม่ให้เฮ้ย ให้ไหมฮะไม่ให้นะครับผมโอ้โหดอกนี้ โอ้โห เหมือนผมแบบ ไม่ค่อยมีอะไรน่าลุ้นเลยนะครับผมแต่มันก็ไม่แน่เราเหลือตั้ง 4,000 กว่าบาทนะทุน 5,000 บาทนะครับผมเนี่ยผมโอ้โห10มา หากชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเนี่ย เป็นเกมใหม่ของ PG นะครับผมเนี่ยเป็นเกม Monkey King นะครับผม อยากเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมแต่ถ้าหากอยากเล่นเว็บเดียวกับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผมสมัครเข้ามาได้นะเข้าสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับผมโอ้โห scatter เมื่อกี้นี่เสียดายนะ โอ้โห เราเพิ่ม bet ไปที่50 บาทแล้วนะครับผมตอนนี้ เริ่มหงุดหงิดแล้วผมเริ่มหงุดหงิดนะมันไม่เข้าให้ผมสักทีนะครับผม มาแบบจักรจี้นะดอกนี้มาแบบจักรจี้นะครับผมเนี่ย โอ้โหน้ำเต้านะเสียดายนะครับผม ไปดูกันต่อนะโอ้โหเราเหลือที่ 3,000 แล้วนะผม 3,600นะฮะ โอ้โห โอ้โหดอกนี้ครับผม scatter จะลงมาไหมครับผมเรามารอลุ้นกันนะครับผม เรามาลุ้นกันนะ scatter ลงมากับ bet 100 บาทลงมานี่หาตายนะครับผมโอ้โหยังต่อเนื่องนะมาที่390 บาทนะลงไหมฮะลงที่ bet 100นี่หาตายนะครับผมโอ้โหอิ่มนะโอ้โหไม่มาครับผมเนี่ยเรามารอลุ้นนะว่ามันจะมาให้เราไหมครับผมกับ bet 100 บาทนะครับผม มา ไม่มาเราก็ยังได้ลุ้นอยู่นะครับผมดอกนี้จะมาให้เราไหมครับ เรามาลุ้นกันนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม scatter เข้าไปที่ bet 100 บาทนะครับผมบอกแล้วนะครับผมถ้าเข้ามาที่ bet 100นี่หาตายนะครับผมโอ้โห หมุน8ฟรีได้ที่100 บาทนะครับผม bet 100 บาทนะครับเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เกลือไหมฮะโอ้โหกระบองมา2อันนะ3อันนะครับผม โอ้โหแต่ก็ไม่ได้เลยเลยฮะโอ้ยโอ้ยเข้าฟรีในฟรีนะ เรียบร้อยครับผมเข้าฟรีในฟรีนะครับผมโอ้โหไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับต้องมาเล่นด้วยกันแล้วนะครับผม โอ้โหกับเกมนี้ มังกี้ PG นะผม Monkey King PG นะโอ้โหรางวัลคูณ2ไปที่750บาทนะครับผม โอ้โหต่อเนื่องนะครับผมคูณ3ไปที่ 1,260 บาทนะครับผมโอ้โห ได้รางวัลก้อนโตไปครับผม เรามาลุ้นนะอีก13 free game เราจะได้กี่บาทนะครับผมเราได้ไปที่ 2,010 บาทนะครับผมกับ กี่ free game 3 free game ไปแล้วผม คูณ4มาที่480ครับผมต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่องไหมฮะโอ้โห มาผมต่อเนื่องไหมครับผมมาที่ 1,200 ต่อเนื่องไหมครับ เสียดายน้ำเต้านะครับผม โอ้โหมาบุบมาบุบมาครับผม มาที่คูณ6นะฮะ 1,590 บาทนะครับผม กับดอกนี้คูณ7นะ 2,100 นะครับผมโอ้โห เรียบร้อยไปครับผมเราก็ได้ไปที่เท่าไหร่ฮะ ดอกนี้ 2,100 หรือเปล่าครับผม ใช่ฮะ 2,100 นะครับผมเอ้ยไม่ใช่นะครับผม เด้งขึ้นไปฮะเด้งขึ้นไปที่ 3,000 แล้วนะครับผม 3,690 บาทนะครับรางวัลเมกะนะครับผม โอ้โหเรามา 5,000 ตอนนี้เรามี 11,000 แล้วนะโอ้โหคูณ8มาที่600 บาทนะครับผมเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ไปกี่บาทนะครับผม กับ16 free spin นะ เนี่ยทุ่มมาอีกทีครับผมโอ้โหไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอ้โหมาที่คูณ9นะครับผม135 บาทรางวัลจักรจี้นะครับผมโอ้โห ยังไงฮะยังไงฮะอีก4 free game โอ้โห รอบนี้มาที่คูณ10นะครับผม 1,350 บาทนะโอ้ต่อเนื่องมาที่คูณ11นะครับผมโอ้โหต่อเนื่องฮะโอ้โห เขาให้จริงๆนะผมเขาให้จริงๆนะเกมนี้เขาให้วันนี้เขาให้เรานึกว่าจะเกลือนะครับผมได้มาที่ 2,450 บาทนะครับผมรางวัลก้อนโตไปฮะ ต่อเนื่องฮะ3 free game สุดท้าย2 free game 1 free game สุดท้ายครับผมโอ้โห ได้มาที่2ฟรีสุดท้ายได้มาที่ 3,900 นะฮะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยผมไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับต้องมาเล่นด้วยกันแล้วนะครับผม โอ้แต่ถ้าหากอยากเล่นเว็บเดียวกับผมก็สมัครเข้ามากันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ สมัครไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะ โอ้โหได้ไปที่ 3,900 นะครับผมโอ้โห กับ bet 100 บาทนะโอ้โห รางวัลรวมครับผมเราได้ไปที่เท่าไหร่ 14,515 บาทนะครับผมโอ้โห ทุน500 บาทนะผมตอนนี้เราได้มาที่ 18,694 บาทนะครับผม โหไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับผมถ้าหากอยากเล่นเกมนี้ก็เข้ามาเล่นก็ได้อยู่ค่าย PG นะครับผม แต่ถ้าหากอยากเล่นเว็บเดียวกับผมก็ 4 u f a Bet เลยครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ หากชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเนี่ยเราก็ได้มาแล้วที่ 18,000 นะครับผมโอ้โห เหนาะเหนาะเหนาะอิ่มอิ่มนะครับผม ถ้าหากชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะวันนี้เราได้กำไรไปแล้วผมก็ต้องขอหยุดนะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ